ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยินดี Channel นะคะ
ไอ้ใหญ่อยู่
คนที่10,000อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ใหญ่ครับ
คนแรกนี่สงสัยไม่ทันซิดแน่เลย
นะคะ
โหหายากอยู่นะชื่อใหม่ๆนะ
ตอนนี้มาหาชุดอยู่นะคะ FC นะคะชุดใส่เนาะใส่ลำนะคะ
เดี๋ยวพี่กดให้เดี๋ยว พี่ดันให้ก็ได้นะ
พี่ชิดมีการจะดันด้วยนะคะ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ่ท่านดอกคนแรกเฮานี่เพราะว่
ตัวนี้
ใส่ซอกคอให้
าซื้อซ่องกับบ่ท่านได้รู้อยู่
แอดโอ๊ตด้วยนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวชิดจะช่วยดัน
ขอบคุณมากครับฝากเนื้อฝากตัวนะ
โอเคครับผมเอามีช่องแล้วเหรอชื่อช่องว่า
ชื่อช่องว่าโอ๊ตเชียงใหม่
อยู่ตรงนี้ค่ะน้องมุกตาอยู่ตรงนี้นะคะ FC นะคะ
วาไรตี้
สวัสดีครับตา
วันนี้ก็จะ
สวยด้วยนะครับผมเนาะ
เออ
คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปมาลองชุดนะคะ
อ๋อมีอยู่สองคลิปนะครับ
นะคะ
หาตาก่อน
นี่ไหม CM โอ๊ตเชียงใหม่
ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่สมบัตินะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ
ชิดไม่ได้ไปครับตา
เปิดตอน
สวัสดี
นะใช่
ตาม
ครับ
คลิปมาลองชุดนะคะ ชุดใส่ลำนะคะว่านะคะ
ชื่อแอดมินนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
ตามช่องแอดมินนั่นแหละครับ
อนันต์ครับผม
แอดมินหลายช่อง
เอาแอบเอาก็
ดันคนอื่นมาเยอะแล้วนะครับผมแต่ไม่เคยดันช่องชิดนะครับ
หนูขอถ่ายก่อน
นะคะ
นาน ได้แค่สองพยางค์
นะคะ ก็นะคะเนาะนะคะ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องโอ๊ตด้วยนะครับผมยูทูบเบอร์ช่องใหม่นะครับผมแต่หน้าเก่า โอ้ยหิ้วไปวิ่ง
<laughs> อะไรพี่ชิด
ตาชาสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ใครเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใครเนาะ
เปลี่ยนตัวนี้ใหม่
ใครเนาะ
เดี๋ยว สวัสดีครับตาชา
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเนาะ
ค่ะนะคะก็นะคะ วันนี้ดีใจนะคะ ที่เราอยู่บ้านเนาะวันนี้นะคะ FC นะคะเนาะนะคะ
ยังไม่รู้จัก นะครับครับขอบคุณครับ
จำโอ๊ตได้ไหมที่โอ๊ตมาทักในช่องบอกว่าโอ๊ตเชียงใหม่แล้วตาบอกว่า
โอ้ จำได้แล้ว เอา
มานี่ผมตายนะ
ขอบคุณค่ะนะขอบคุณทุกท่านนะคะเนาะ
อุปกรณ์เลยเจอน้อง
ตอนแรกตาชายังจำไม่ได้นะคะ FC เนาะนะคะ นะคะ
เดี๋ยวโอ๊ตเชียงใหม่อย่าเพิ่งไปเด้ออย่าเพิ่งไป
นะคะ
โอ้ขอถ่ายโอ๊ตเชียงใหม่
ไป ตอนนี้เพิ่งลองชุดอยู่เนาะนะคะ เราก็ มาทำคลิปตรงนี้น้องตามไม่มา
ไลฟ์ ทุกวันทุกไลฟ์ถ้าตาขึ้นนะโอ๊ตจะไปแบบเทคทาย
น่ารักน่ารักน่ารักนะคะ
ไปทุกช่องเลยค่ะทุก
ใช่ทุกช่องจำได้
ใช่ ใช่
ทั้งหล่อทั้งขาวทั้งใจดี
ใช่ใช่ โอ้ ครับครับครับเขาก็น้อยครับครับ เชียงใหม่นะครับเห็นตัวจริงนะครับ
แหมว่าอยากกอดเหมือนกันนะกอดดีไหมเนี่ย
เช้าก็เห็นตัวจริง อัชรานะเมื่อเช้าอัชราเขามาทำบุญตักบาตรด้วยอัชรานะครับอัชรามาครับ
เหรอคะ ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
นานครับ
ดูค่ะน้องตาอยู่ด้านหลังเราแอลเดอร์นะคะ
ขอภาพหน่อยภาพนานครับ
นะคะก็นะ
โอ้ ไม่ได้เห็นนานเลย
วันนี้ตื่นเต้นเนาะ
ไม่ได้ เห็นแต่ในช่องครับผมเห็นแต่ในช่องไม่ได้เห็นตัวจริงนะครับ
ร้อน อ่า
ครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับลูกหลานนะครับลูกหลานนะครับธนันนะครับ
มาดู
ครับ
น้องเบี้ยวน้องเบี้ยวอย่ากวนน้อง
แล้วมากันตอนไหน
โอ๊ตเชียงใหม่ไง
อย่าไปจับน้องเบี้ยว
มากันเมื่อเช้าหรือ
มาเมื่อคืนครับ แล้วก็ไปบ้านลุงพลแล้วก็ไป
มาเมื่อคืน
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะล
วันนี้ป้าเขาก็ไม่ได้ไป ป้าไม่ได้ไปแล้วก็
กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่อันนี้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เฮ้ยมันจะ9:09แล้วนะผมรอกดอยู่นะ9:06แล้ว
นายจะกดก่อนเลยเหรอ
ผมรอกดอยู่
โอ้ยเราจะทันไหมเนาะ
บรรยากาศ
เราจะมาดูพี่ธนันลาม เป็นเท่าไหร่เนาะ
ถ้านันเขาจะลำไหมนี่ แล้วก็คนเชียงใหม่ก็ลำด้วยลำด้วยครับ ครับใส่เสื้อนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จำไม่ได้เด้อจำไม่ได้เด้อนี่ก็จำไม่ได้โอ้
เสื้อสีเหลืองน่าจะหมดแล้วนะคะ
เป็นลูกหลานมากับพี่ธนันเขาไหม
ครับอยู่ทีมเดียวกันครับ
มากับทีมงานเดียวกันเนาะ
ใช่เนาะนะคะ ใส่ชุดแบบนี้ก็สวยนะคะ สวย
ครับเป็นไงหล่อไหมครับ
หล่อค่ะพี่หล่อมาก
เกินหน้าชิดเดี๋ยวชิดใกล้กลับอีก
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ทานข้าววัน
หนูอย่าไปจับลูก
ดีกว่า
อย่ามันจะกัดกันแล้วนะ ไปนิกกี้ ไป นิกกี้
เอา
เดี๋ยวไม่จำไม่ได้
มันไม่ยอมหรอกพี่ชิด
นิกกี้นิกกี้ไปไปไปนิกกี้ไป
วันนี้เราจะสรุป
ไปไปนิกกี้ไป
อย่าลูกอย่าลงไปนิกกี้จะกาดนิกกี้กับนมเปรี้ยวกำลังคำรามใส่กันอยู่ลุงชิดไปไล่ก่อน
น้ำอย่างดี
ดำไม่ดำแล้วตอนนี้คู่หู
ตอนนี้
มาเกี่ยว
นะคะก็นะ
ตามมาเกี่ยวข้าว
ชิดนัวเนียแล้วชิดนัวเนียแล้ว
หนุ่มรอทุกวันจะก็เห็นอยู่นะครับ
ค่ะนะคะก็นะคะเนาะสวยอย่างสวยทีเดียวนะคะ
เอา ของชัยชาแนลเป็นช่วงเย็น
นะคะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้กำลังลองชุดกันอยู่เนาะนะคะ นะคะแต่ละท่านนะคะ
มดกัดเหรอมดกัดไหม จำกันไม่ได้แล้ว
จำกันไม่ได้แล้วน้องตา
อะไรอ่ะทำไมลืมง่ายจังเลย
นะคะ
ทำไมลืมง่ายจังเลย
วันนี้ขึ้นเคงนะคะหนุกหนานหนุกหนานนะคะ FC เด้อนะคะ นะคะก็
นี่นะคะแม่อุ้มก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะสวยมาก
จำลุงไม่ได้แล้ว
วันนี้แม่อุ้มมาได้รำแบบสม
ห่างกันเดือนหนึ่งจำลุงไม่ได้แล้ว
เลยค่ะไม่ค่อยมา
พอดีติดธุระแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นก็ช่วงนี้ต้องโอนเอา
เราไปดูนะคะพี่ธนัน
พอดีตอนนี้ก็จะมี
โอ๊ต CM โอ๊ตเราไปดู CM โอ๊ต
อ๋อ
เป็นไงบ้างโอ๊ต คนเหนือกับเจ้าพี่ก็ลำ ได้ครับได้หล่อมากเลย
เข้าร้านบอกเลย
อ่ะ
อันนี้โทรศัพท์แม่บอก
นะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ่ะนะคะขออนุญาตนะให้ครบคลิปนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เอามานี่ก็
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นะคะ เขาทำคลิปนะคะว้าว อือหือนะคะ ชุดนะคะ
ใช่ไหนว่าจะรำด้วยกัน
ช่วงเย็นครับ5 โมงเย็น
อ้าว
รำช่วง5 โมงเย็นด้วยได้ไหมครับ
รำเลยสองรอบเลย ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นแอดมินพี่ชัยด้วยไง
ค่ะ
กุญแจบอก
มีใครลองบ้าง
ค่ะพ่อ
นี่มีสี่คนกับพี่แอนด้วยพี่แอนนำก็สี่คนกับพี่โอ๊ตนะคะแล้วก็พี่ย่าอุ้มแล้วก็
ย่าจะมาก็เย็นนะ
พี่
กระเป๋าอยู่กับกระเป๋าพี่ไทยบ้านนอกบอก อยู่กระเป๋าตรงไหน
โอเคไหมโอเคอยู่นะ
อ๋ออยู่ที่กระเป๋า
ได้อยู่ค่ะ ชุดนี้ได้อยู่ match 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 นะคะ ใช่ค่ะ น้องโอ๊ตน่ารักใช่ค่ะพี่โสนะคะ ใช่แล้วค่ะนะคะน่ารักเลยค่ะ
เรื่องกุญแจรถ
ว้าวนะคะทุกท่าน
ก็
อุ้ยแต่งตัวออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกท่านเนาะนะคะน้องมุกตา น้องมุกตา น้องมุกตาจำได้ไหมเนี่ยใครเอ่ยนะคะ นะดีเดย์ทำงานเนี่ยไม่พลาดเลยดีเดย์พลาดอีกแล้ว
ชอบน้องเขาชอบแบบว่าโซนไง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ นี่นะคะหนูอยู่ตรงนี้เด้อเดี๋ยวแม่พาไปนั่งตรงโน้นนะคะ
เหรอมาเดี๋ยวคุยให้
บรรยากาศนะคะ
ฝากด้วยนะครับนะ
นะคะ ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ทามนะคะไม่ถามอะไรเด้อนะคะในหนึ่งสิ้นเนาะไม่พูดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ โอ้เดี๋ยวจะร้อนแล้วนี่ เนาะนะคะ
มาพูดคลิปตัวเอง คลิปตัวเองเนี่ย
อันนี้ยังกี่นาทีแล้วครับ
6 นาที
โอเค ก็มันต้องถือตรงไหน ไม่เคยเป็นไม่เคยอันนี้
ลองดู
นี่เราหันหน้าไปนี้
หลังจากที่เป็นแอดมินเนาะตอนนี้ก็จะมาทำช่องตัวเองนะคะ FC นะคะก็ นะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ว้าวนะคะ
เราหันหน้า
นะคะ ขอบคุณนะคะ
สบายครบหรือยังลูก
สบาย
สวัสดีครับ
ครบกันหมดหรือยัง
ครับช่อง
ก็
ครบแล้วมีสองท่าน ครบแล้วคุณแม่มีสองท่าน
นะครับ
วันนี้จะมารำนะคะ
FC ครับแม่ดากกอกนะครับก็ไปฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วย
ให้พี่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปชมคลิปให้ด้วยนะ
ให้ไหมล่ะ
แม่ดากกอก
ถามก่อน
ขอบคุณมากครับ
ใช้ค่ะมันพอแล้วก็นอนถามพ่อก่อน
ถามพี่เรื่องนั้นก่อนเพราะว่า
อยู่ไกลๆนู้นนะครับคือลูกพี่ใหญ่นะปากแปรนะฮะอยู่นู่นเลย
นะคะเนาะนะคะอบอุ่นนะคะวันนี้นะคะ FC นะคะ
โอ้สบายใจได้ครับ ผมมาที่นี่ผมไม่ได้ไลฟ์สดอยู่แล้ว
ค่ะนะคะ
สบายใจได้
อันนี้ก็นะคะ
สักยกก็ดีนะปู่
เอาไม่เอา
ปู่นะ
จัดไปสักยกนะผมก็จัดไปแล้วนะ
เหรอ
จัดไปยกหนึ่งแล้วนะไม่ปลายยางครับลั่นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไป เดี๋ยว
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ
อะไร